สวัสดีพี่น้องที่รัก หลายครั้งคนเรา มักมองว่าการเป็นคนให้ คนที่ต้องยอมคนอื่น เป็นคนขี้แพ้ คนโง่ ทึ่มไม่ทันคน ทำตัวเหมือนพรมเช็ดเท้า แต่ความจริงคนที่ยอมคนอื่น คนที่ให้ เพราะว่าเขารักคนอื่นอย่างแท้จริงนั้น เขารู้สึกดีกับตัวเขาเองแล้ว เขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นคนมีค่า มีความหมาย ถ้าเป็นคนที่เชื่อในพระ เขาก็เชื่อว่าพระรักเขา และเขาเชื่อว่าเขาจะพบความสุขได้จากการรักและเข้าใจคนอื่น ดังนั้นเขาถึงได้ยอมคนอื่นได้พี่น้อง เขาถึงได้ไม่โกรธเวลาที่คนอื่นต่อว่าเขา เขาถึงไม่เลือดขึ้นหน้า ไม่โมโหฉุนเฉียวขึ้นมาทันที เขาไม่จำเป็นต้องระงับอารมณ์ เพราะเขาไม่รู้สึกว่าถูกต่อว่า ถูกดูถูก ถูกเข้าใจผิด ไม่รู้สึกว่าอธิบายเท่าไรคนเหล่านี้ก็ไม่ยอมเข้าใจ ทำไมไม่รู้จักมองเหตุผลของเราบ้าง เขาไม่คิดอย่างนั้นเลย เพราะเขาเข้าใจตัวเขาเองดี เขารู้ว่าพระเข้าใจเขาแล้ว และเขารู้ว่าทำอย่างไรในโลกคนก็จะไม่เข้าใจเขาได้เสมอ แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แล้วก็จะมีเรื่องใหม่ ให้คนเหล่านั้นมาไม่เข้าใจเขาอีก แต่เขาจะไม่ไปวุ่นวายใจกับการต้องอยู่กับคนพวกนี้ แล้วคิดว่าเมื่อไรจะพ้นคนพวกนี้ไปสักที เขาก็จะต้องคิดเอาชนะคนพวกนี้อยู่ตลอด ต้องคิดมากว่าจะต้องตอบโต้ คนพวกนี้อย่างไรดี ไม่เลย เพราะเขาเข้าใจตัวเขาเองพี่น้อง และเข้าใจคนอื่นดี เขาจึงไม่คิดจะหงุดหงิดอารมณ์เสีย เวลาที่คนอื่นจะเอาให้ได้อย่างใจเขา จะไม่เข้าใจจะ จะไม่ยอมเข้าใจเขาเลย จะคอยหาเรื่องเขาอยู่ตลอด แล้วเขาก็จะต้องคอยยอมคนอื่นอยู่ร่ำไป จำใจยอม ทั้งที่ไม่อยากจะยอมเลย เขาก็ต้องเลี่ยงไป พอให้พ้นปัญหาตรงนั้นไปได้ ไม่เลยพี่น้องที่รัก การยอมของคนที่มีหลักคิดในความเชื่อว่าตัวเองมีค่าในตัวเองแล้ว ที่เราใช้คำว่าพระรักเรามากพอแล้ว และที่เราเชื่อในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นด้วยความรัก จะนำความสุขแท้มาให้เรา ที่เราบอกว่าไม่ว่าพี่น้องของเราเขาจะเป็นอย่างไร ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นพี่น้องของเราเสมอ พี่น้องทะเลาะกัน ขัดใจกันบ้างก็ไม่เป็นไร ใครถือแต่เราไม่ถือ เราไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะพี่น้องของเรา เราลืมได้ เราลืมหมด ไม่จดไม่จำ เราไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นพูด คนอื่นต่อว่า คนอื่นไม่เข้าใจเรา คนอื่นจะมาตัดสินพิพากษาเรา มันจะมารบกวนจิตใจของเราเลย เราจะลืมมันไปเสีย เราจะไม่ไปจดจำ มันเหมือนกับเวลาที่คนที่เรารัก เขากำลังโมโห แล้วเขาก็หลุดปากพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้ เราก็ฟังอย่างไม่ไปรู้สึกตามคำพูดนั้นๆของเขา เพราะเรารักเขา เราเข้าใจเขา เรารู้ว่าเขากำลังโกรธ น้อยใจ กำลังควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาจะต้องปลดปล่อยมันออกมา ไม่อย่างนั้นมันจะต้องอกแตกตาย เราไม่รู้สึกว่าเราขาดทุนอะไร เราเป็นอย่างที่คน ไม่รู้สึก ว่าเราเป็นอย่างที่คนคนนั้นพูด เราไม่เก็บเอาคำพูดของเขามาใส่ใจของเรา เราทำได้ แล้วเราก็ได้รู้ด้วยว่าพี่น้องของเราคนนี้ เขาเป็นคนแบบนี้ นิสัยอย่างนี้ ชอบพูดแบบนี้ ชอบคิดอย่างนี้ มันทำให้เรารู้จักคนหลายแบบหลายประเภท แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าจะอยู่กับคนแต่ละประเภทอย่างไร ถึงจะออกมาดี นี่ เท่ากับเป็นการทดลองแบบฝึกหัดทำความดีสำหรับเอาตัวรอดไปสวรรค์ตั้งแต่ในโลกนี้กันเลยทีเดียวนะพี่น้อง พี่น้องที่รัก เสร็จแล้วเราผู้มีหลักคิดอย่างนี้ จากที่เราเหมือนเป็นขี้แพ้ เป็นพรมเช็ดเท้า หนึ่ง เรากลับกลายเป็นว่าเป็นคนที่ชนะใจตนเอง เราไม่ต้องไปเครียด ไปพยายามหาทางตอบโต้เอาชนะ 2. ชนะใจพี่น้องของเรา ถ้าเขาจะรู้ดีภายหลัง แต่ตอนนี้เขาก็อาจจะไปหลงปลื้มคนอื่นที่เอาใจเขา ก็ตามใจ สุดแล้วแต่เขา ซึ่งเราก็รอได้เสมอ <coughs> และ 3 แล้วมันก็ดีกับการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยพี่น้อง เพราะเดี๋ยวคนเหล่านี้ก็จะลืมเรื่องวันนี้ไป แล้วก็จะไปสนใจเรื่องใหม่ แล้วก็จะมาหาเรื่องเราใหม่ ก็ไม่เป็นไร แต่เรื่องเมื่อวานเขาก็จะลืมไปนิดหน่อย นานทีก็อาจจะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ไม่เป็นไร พี่น้องกัน หาเรื่องกันได้เสมอ ทำดีเท่าไหร่ก็ทำไม่ขึ้นกันได้ง่ายๆหรอก เพราะเป็นคนกันเอง ไม่ต้องเกรงใจกัน ไม่ต้องกลัวเกรง เพราะไม่มีบุญคุณ ไม่มีบารมีต่อกัน นอกจากเราจะทำกับเขาแบบหลอกๆ ให้หลงเพ้อกันไป นั่นแหละ ถึงจะผูกน้ำใจคนพวกนี้ในโลกใบนี้กันได้ง่ายๆ ฉะนั้นสำหรับตัวเรา ถ้าพออธิบายให้เขาเข้าใจได้ ก็อธิบายกันไป แต่ถ้าอธิบายไม่ได้ เราก็เงียบเพราะเรารักเขา รู้ว่าพูดไปเขาก็ไม่ฟัง หูเขายังอื้ออยู่ เขาไม่มีเหตุผล ไม่มองที่ความดี ไม่มองที่ความรักระหว่างกัน ไม่พยายามจะเข้าใจใครทั้งนั้น มีแต่ใช้ใจที่เอาแต่ใจของเขาอย่างเดียว เพราะฉะนั้น อยู่เงียบๆ ดีกว่าจะไปต่อล้อต่อเถียงกัน มีแต่จะทะเลาะกันเปล่าๆ และดีกว่าจะไปจดจำคิดแค้นกัน เราก็จะพลอยไม่มีความสุขไปด้วย นี่เท่ากับเราเป็นผู้ชนะในการอยู่ร่วมกันในสังคมโลก ที่มันมีแต่เรื่องกันอย่างนี้ ในโลกนี้ถ้ารักจะทำดีให้มันจริงๆอย่างที่พระสอน มันก็จะทำดีได้แค่นี้เท่านั้น แล้วเราก็จะต้องยอมเขา ทำตัวเป็นผ้าเช็ดเท้าอย่างนี้ไป นอกนั้นถ้ามันจะได้ดี ก็ต้องทำดีแบบหลอกๆ เอาใจกันหน่อย ถึงจะเอาอยู่พี่น้อง ดูสิ เห็นไหม จากคนขี้แพ้ พรมเช็ดเท้า กลายเป็นผู้ชนะไปแล้วพี่น้อง อย่างน้อยก็ชนะใจตัวเอง ไม่ต้องเครียด นอนไม่หลับ ตื่นขึ้นมาก็ไม่สดชื่น แล้วไม่รู้จะหาทางจัดการเรื่องพวกนี้อย่างไร แล้วเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกให้มันลำบากอย่างนี้ไปทำไมพี่น้อง อายุมากขึ้น เราไม่เรียนรู้เลยหรือว่ามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด สู้เรายอมเหมือนคนขี้แพ้ เป็นพรมเช็ดเท้าให้คนอื่นเขาดีกว่า แต่เรายอมด้วยหลักคิดอย่างมีความเชื่อของเรา เราไม่ได้ยอมเพราะเราจำใจยอมเขา เพราะเราทำอะไรเขาไม่ได้ที่ไหน พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่2ข้อ1ถึง12บอกว่า พญาสามองค์ เขาเข้าไปในบ้าน พบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดา จึงคุกเข่าลงนมัสการพระองค์ แล้วเปิดหีบสมบัติ นำทองคำ กำยานมดยอบออกมาถวายพระองค์ บทเทศสำหรับ วันสมโภชพระคริสต์แสดงองค์ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ